นั่งรอกิ๊กตั้งนานแม่งยังไม่มา เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันอะไรของมัน อ้าว ว่าแม่งไม่ใช่แล้วเนี่ย กูมาผิดงานแล้ว โอ้โห กูไปดีกว่า แม่งเจอขนาดนี้ เรียบร้อยแล้วกูว้ายช่วยกูด้วยมนุษย์ โอ้ย กู เฮ้ยเป็นไงมึงเพื่อน เรามาเที่ยวกันอ้าวเฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย รถกู รถกู เฮ้ย มึง แม่ง อะไรวะเนี่ย โอ้ย รถกู แม่งไหลเลย กู เฮ้ย ไอสัตว์หลอกกูอีก แม่งนั่งอยู่ในรถ ดูจบแล้วยังไงฝากกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ชมทุกๆท่าน บ๊ายบายครับผม